โอ้ย
แล้วแอร์อยู่ไหนอะ เหมือนออกซิเจนไม่มีแล้วแอร์อยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ย
เหมือนออกซิเจนไม่มี เหมือนออกซิเจนไม่มี
Fire brigade's going up.
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ